สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูของทุเรียนกำลังชุก ครูจะชวนทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำข้าวเหนียวทุเรียน ก็มีข้าวสารเหนียวเขี้ยวงูจำนวนครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัม นะคะ ครูแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็ล้างให้สะอาด จะนำไปนึ่งแล้วก็มามูนกับน้ำกะทิ โดยใช้หัวกะทิ สามร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ส่วนน้ำกะทิทุเรียนที่ใช้ราดข้าวเหนียว ก็มีน้ำกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยตวง ครูใช้ น้ำตาลมะพร้าว สามช้อนโต๊ะ เพื่อทำให้มีรสกลมกล่อมแล้วก็มีความหอม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา พร้อมกับ เนื้อทุเรียน ประมาณนี้ พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกครูจะนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะ อันนี้ครูล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครูจะนึ่งด้วยหวดนะคะ เพื่อให้ข้าวสุกเร็วขึ้น ส่งให้สะเด็ดน้ำ ไม่ให้มีน้ำ เหลืออยู่ เวลาข้าวเหนียวสุกจะได้ไม่ติดกันค่ะ ครูตั้งน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ ใช้ฝานี้ปิดค่ะ เพื่อให้ความร้อนระอุยิ่งขึ้น อ้าว นึ่งเลยค่ะ เราจะนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ขณะที่รอข้าวเหนียวสุก เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ ครูจะทำหัวกะทิสำหรับมูลข้าวเหนียวก่อนนะคะ โดย ใช้หัวกะทิ หัวกะทิเข้มข้นเลยค่ะ เทลงไปในหม้อพร้อมกับน้ำตาล น้ำตาลทรายค่ะ เราไม่ใช้ความหวานมาก เพราะว่า เราจะไปเน้นที่น้ำกะทิทุเรียนค่ะ เกลือค่ะ เกลือป่นเราจะต้องใช้กับขนมไทยทุก ครั้งทุกชนิด เพื่อให้เกิดรสกลมกล่อมนะคะ ทิ้งไม่ได้เลย ครูจะนำไปตั้งไฟให้เขาสุกนะคะ เราจะตั้งไฟแค่เขาสุกนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่าน คนไป และคนไปเรื่อยๆในทางเดียวกัน กะทิเขาปุดๆก็สุกแล้ว แค่นี้ก็ใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็พักเอาไว้ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็จะ มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขณะที่เราพัก น้ำกะทิสำหรับมูลข้าวเหนียวเอาไว้ เราก็มาจัดการกับ ทุเรียนค่ะ การทำ ข้าวเหนียวทุเรียนให้อร่อย ควรใช้ ทุเรียนที่เขาสุกนะคะ ที่เขานิ่มอย่างนี้ เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็รสสัมผัสให้ละมุนเข้ากับข้าวเหนียว หรือใครที่ชอบกรอบๆก็ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบ เดี๋ยวครูแกะนี้ให้หมดก่อนนะคะ อ้าว ข้าวเหนียวเราก็สุกแล้ว ครูก็มาเท ค่ะ เรากำลังร้อน อืม ก็จะมามูนกับน้ำกะทิที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้ มูนข้าวเหนียวกับน้ำกะทินะคะ เราก็พักเอาไว้ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิ ทุเรียนที่จะใช้ราดข้าวเหนียวค่ะ ครูจะใช้หม้อเดิมนะคะ ที่เราตั้งกะทิตะกี้ ใส่น้ำกะทิลงไปในหม้อเลยค่ะ ทั้งหมดเลย พร้อมน้ำตาล ครูยังไม่เปิดไฟนะ น้ำตาล มะพร้าวค่ะ เกลือค่ะ คนค่ะ อ่า เปิดไฟ เปิดแก๊สกัน คนให้น้ำตาลและเกลือละลายในน้ำกะทินะคะ ไม่ให้ต้องเดือดมากนะคะ แค่เขาเดือดปุดๆก็พอ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ ครูใช้ไฟ ใช้ไฟปานกลางค่อนอ่อนนะคะ กะทิเดือดปุดๆแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมปุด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  อ่ะ ปิดไฟได้ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็นำ ทุเรียนลงหม้อนี่เลยค่ะ ที่น้ำกำลังร้อนหรืออุ่นนี่แหละ นะยังครูไม่ไม่ยีให้แตกนะยังเห็นชิ้นเป็นชิ้นๆอยู่ ข้าวเหนียวพร้อม น้ำกะทิพร้อมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ เฉพาะน้ำกะทิก่อน หวานมันเค็มพอดีค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะใครชอบหวานจัด เค็มจัดก็แล้วแต่ จะเพิ่มเติมนะคะ อ้าวจัดเสิร์ฟก่อนค่ะ จัดเสิร์ฟชามใหญ่ๆเลย เดี๋ยวครูชิมก่อนนะคะชิม ทั้งข้าวเหนียวทั้งทุเรียน ชิ้นใหญ่ๆนี่แหละ เต็มคำ <laughs> สุดยอดเลย อ้วนคราวนี้แหละ ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน เสร็จแล้วค่ะ ยามที่เราเก็บตัวอยู่บ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวเราก็ทำรับประทานกันนะคะ ทานผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีความอร่อยแล้วก็สดใหม่ นะคะ ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนที่ครูนำเสนอ คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ